สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ มารอบเย็นกับเซียนะคะ เธอเป็นไข้
เธอเป็นไข้ ฉันเป็นเห็ดนี่เลยค่ะ
เป็นเหตุ
ไม่มีกระเป๋าแล้วนั่งขวางไอ้นี่ปะ
ขวางอะไร
ขวางไอ้ที่ โทรศัพท์ ร้อนมาก
เราได้หลายถังเลยปีที่แล้วอ่ะก็เดินไปดู
เราไม่กล้า
เห็ดขายได้ ไม่ใช่เห็ดผึ้งเราไม่ต้องไปเก็บ นี่อ่ะมันมีคนมาเราอยากมาวันนั้น
เอาวันนั้นเธอมาไม่ถึงเหรอ
ไปเราไปคนละทางมันมีหลายที่
เหรอ
อืม
โอเคโอเค
สวยเนี่ยอยากได้ดอกว้า อีอย่างนั้น
อืม
อีอย่างนี่
อืมขยะ ไปทำที่บ้านมีเวลา ผมเถ มีเวลา
อุ้ยถุงมือคนละสี เอาสีชมพูมาให้เพื่อน
เดี๋ยวไปซื้อข้าวปากก่อน
ซื้อมา ซื้อสีชมพูมาให้เพื่อนหน่อยนะ
เดี๋ยวก็มี
เก็บเห็ดมาไม่กี่ปีแล้ว
โอ้ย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 
ดูคลิปเหรอ ก็ดูคลิปเราเหรอ
แกไลฟ์วันนั้นน่ะ
อืม
เรา ตั้งโทรศัพท์ไว้ไง
อืม
เขาเห็น
อืม
โอ้ดูขา
เดี๋ยวปากเธอนี่ <laughs> ว่าขาเหมือนเธอเลยแหละ
ปากฉันต้อง
เรียกไหม
ไม่
อยากได้กลุ่มๆมาก จูนสมอง
สมองอะจูนได้แต่ตาจูนไม่ได้แล้วนู่น
อะไร
ดอกหนึ่ง
ให้ดูดอกนี้ไปดูดอกนู้นสวยมากเลยดอกใหญ่ๆ ไปดูดอกนู้นไปเอาดอกนู้น
อืม
ตาดีเนาะ
ได้บอกอุตส่าห์ว่าจูนไม่ได้เหรอที่
อืม
จูนไม่ได้ยังไงของมันวะ <laughs> ไม่ใช่เหยียบไปแล้วเหรอ
ไหน
ไม่รู้เดา
หาว่าเพื่อน
นี่เขาให้ตัดอย่างนี้เขาให้ตัดอย่างนี้เขาให้ตัดอย่างนี้เลย
อ
อื
ื
ม
ม
เขาให้ตัดอย่างนี้
อยากให้ไปดูเวียดนามเด้ขยะเต็มบ้าน
เห็นไหม อืม
อืม
อืม เนี่ยเห็นไหมเขาให้ตัดอย่างนี้
อืม
พอรีบมาไม่ตัดราคาจก
เห็นยังสามดอก
แน่ใจ แน่ใจนะถ้าเพื่อนเขี่ยออกมา เยอะกว่าสามดอกระวังนะ
ไหน
น่ะสี่ดอก บอกแล้วไง
อ่ะยังไม่ได้เคลียร์อีกเผื่อได้ห้า
นี่การตัดเห็ด
อืม อือหือ
นะคะไม่ต้องกบนะคะ ตัดอย่างนี้เลยนะคะ
อือหือ
จะสอนวิธีตัดเห็ดนะคะ
บล็อกเราไปละ บล็อกเราไปละ แล้วถามว่าจะตามมาว่าอีกไหมเดี๋ยวจะบล็อกมาบล็อกเราไปก่อนเลย
เหรอ
เออ โมโหเว้ยมาทุกคลิป
เขมรจะทั้งไหนยืมมึงห้าเลย เขมรไม่ได้ไปเลยยืมมึงห้าเห็ดเห็ด
ขาอวบๆนะ
นึกว่าเห็นตรงหน้าแกนู่นต้นไม้น่ะเออ
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นแล้วนั่นน่ะ ชี้นิ้วชี้นิ้ว
ที่นิ้วยังยังไม่เห็นอีกต้นไม้น่ะ
นี่น่ะโอ้มันคนละฝั่งเนาะก็จะเห็นเนาะไม่ใช่ตาทิพย์
<laughs> ตาที่เห็นยัง หันไป
มันอยู่ใต้ต้นไม้ให้ลูกเห็น
<laughs> แต่มันไม่เห็นก็บังคับไง
นั่นน่ะ นู่นน่ะมองไปนั่นเหลืองอลามหมดเลย
อืม อืมเห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เห็ดเนาะ
อืมเหลืองอลามหมด
เห็ด เห็ดอะไรไม่รู้
เห็นยังข้าง
ข้างนี้อ่ะ
ๆนี่
เห็นแล้ว
นี่
เห็นแล้ว
นี่
ยัง เห็นได้ดอกนึง
บอกแล้วว่าเพื่อนไม่เห็นหรอกถ้าเป็นเพื่อนไม่มา
เห็ดพิษโคตรเหมือนกันเลย
แล้วเอาดอกไม่เป็นพิษดีกว่าเนาะ เนี่ยเราเอาดอกไม่เป็นพิษดีกว่า
เห็นแล้วดอกนั้นน่ะ
เอาก็เพื่อนบอกเห็ดพิษแล้วเพื่อนก็เอานะ
มันเหมือนน่ะเห็ดพิษมันเปลี่ยนสีเห็นไหม เหลืองอร่ามงามตา
เอออารามนะ
อืม เหลืองอร่ามงามตา
เหลืองอร่ามงามจ้ะดอกเดียวนี่นะ
เดี๋ยวเราแกที่ไหน ยังงามเลย
นี่
ไม่ใช
เพื่อนเห็นดอกเดียว่เนี่ย
ไม่ใช่
เหลืองอร่ามงามตา
สวยมากเลยนะ
ตัดอย่างนี้
อืม
ตัดอย่างนี้
อืมเรียนมาอือหืออือ
อืมเรียนมา คนบ้านเขาสอนมา
โอ้โห
เขาไม่ให้ถอน
อืม
เขาก็ไม่ได้บอกให้กบนะ เขาบอกให้ตัดอย่างเดียวเราไม่ต้องกบ
เหรอ
เพื่อนเหยียบนะตีขานะ
อืมเขี่ยสูงแทะกระเด็นใส่ปากนะ กำลังอ้าปาก
<laughs> หรือเตะเห็ดเลยนะ
ไปสอนเวียดนามด้วยนะ
อย่านะ
ถอนอย่างเดียวอ่ะ
อืมมันบอกว่า
ไม่ตัดขาน่ะ แหมชี้ไปตั้งไกลนะ
มองไกลไง
อืม เขาไม่เห็นเนาะมันจะไอ้นี่แล้วเนาะ
อืม
จะบานออกนะ มันเหลืองไปหมดเนาะ จักใบไม้จักเฮ็ดไอเฮ็ดพิษเหลือง
ต้องค่อยๆ
แดงออกเหลืองๆเนาะ มันมองไม่ เห็นนี่ อืมเบื้องหลังการถ่ายทำ
หืม
อือหือ
หืมเบื้องหน้าและเบื้องหลัง โอ้โหโอ้โห โอ้โหหยุมหยุมหยุม หยุม
อือหือ
หยุมหยุม
เนี่ยขยะขยะมาเต็มหยุม
คุยขยะมา
น่าได้ดอกใหญ่ๆนะ
แป๊บเดียวเต็มตะกร้าสวย
สวย
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เสียงอะไรวะแกฟ้าร้องเหรอ
เครื่องบิน
เครื่องบินอะไรมาถึงแถวนี้ อืมโอ้ยต้องมีรอยตรงนี้
โอ้รอยเขาเนาะขาเขา
อ๋อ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 
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อ๋อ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 
เป็นเดินเป็นเดินเลย ได้ยินไหมเครื่องบิน
อืม
มารับเรากลับบ้านเด้ อือหือรอยเขา
มีรอยจกพักจกแน่
อืม
มีไหม
อืม
รอยจกอ่ะ
ไม่เหลือเลย
ไม่มีไม่มีได้ไง
อืม
อืม เห็นยัง
เห็นไหม
อืม มีคนเห็นมันเน่าเลย แต่ดอกสวยอยู่นะแข็งดี
ดอกใหญ่
อืม อืมสองดอก สองดอกสามดอก อยากนั่งตรงไหนก็นั่งอยากยืนตรงไหนก็ยืน
ไม่ได้เอามา
สิทธิ์ของเรา
ไม่ได้เอามา อะไร
เขมรมันนั่งเก็บอะไร
เอาอีกดอกนึง
ไหน
ในใบไอ้นี่ไงใบกิ่งไม้อ่ะ อือหือ
มัวแต่ส่องทางโน้น
เสียนนี่มอง เล็งที่หายเลย
เล็งไกล
เล็งมากเลย
เล็งไกลใกล้ๆไม่เห็น
ระยะห้าเมตรฉันจะเล็งไม่พลาด อะไรวะ มาแบบ เฮ็ดเอง เขาตัดไปแล้วอ้อย อืม
เพื่อนมาเล็งตรงนี้สิ ใช่หมดนะรอบเนี้ย
เห็นไหม
เห็นแล้วเนาะ
เห็นไหม
หาเพียงเนาะ
อือหือ
เนี่ยข้างนี้ก็มีเนี่ยเห็นไหม
เห็นรอยคนตัดเนี่ยนะ
เออเห็นไหมเนี่ยโอ้โหรอบนู้นก็มีนะเพื่อน
อืมรอบอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวเอาไม้ไม้ขึ้นให้ดิ
ดอกขี้เหร่มันเดินหาเพื่อน
อืม อู้นอ้อยยังเก็บไม่หมดเลย
ยังไม่ได้เก็บ
เหรอ
เรียกเพื่อนก่อน กลัวเพื่อนไม่เห็นผลงาน
สวยนะ
สวยฉันอะ
<laughs> อย่าโต๊ดใส่พูดว่าเฉยๆโต๊ดใส่
สวยนะฉันอะ ใต้โน้นอีกนะเพื่อน
โต๊ดใส่กันเสือเหรอ ปูดปาดปูดปาดปูดปาดนะ
นั่นไง
กิ่งสนก็ฮักนะ
อืม
ไม่ไปไหนรอบต้นสนพอ
รอบต้นสนไปอีกรอบนู้นไปอีกรอบนู้น
วนเวียนเวียนวนได้ เปิดเปิดก่อน นู่นทางนู้น
อ้อมไปอ้อมไปจะเอ๋ตรงนี้นะ ไม่ใช่เราเหยียบเลย
ปั๊บกล้องมาเห็นหน้าเจ้าของเท่ากระจาย
โอ้ย
<laughs> ทีหลอก
คนละนายเพื่อนเด้
อีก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 
ไหน
ยังไม่หมดนั่นน่ะ
อีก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 
นั่นน่ะเหลืองเหลืองอ่ะ
อีกอีกอีก
เออ
เออ ปั๊บ
หมดยังหมดยัง
ตกกระจายหน้าเจ้าของเหมือนเราวันนั้นแหละ
<laughs>
จะถ่ายฮิลาวี่
เสียใจ
ตกใจฮิลาวี่
รักแต่หน้าเจ้าของ
วิ่งหนีเลย สายตาก็มีฉันอยู่แล้ว จะไปลอบสายตาฉันได้ยังไง
สวย
ดอกเดียวก็สวยได้
ไปหาดูใต้ต้นไม้
นี่ค่ะ มาเก็บตัดหน้ามัน
ไม่มีขึ้น
มันไม่มีคลื่น มันอับคลื่น เนี่ยเขาให้ตัดอย่างนี้นะให้ตัดอย่างนี้นะอืม
อืมเขาไปดูตรงไหนไลฟ์สดอ่ะ
อืม
แกไลฟ์เมื่อไหร่
แกอะไร
เห็นยัง
ยัง
เดินอีกเดินน้ำอีก เห็นยัง
เห็ดเหรอ ไอ้แล้วก็จูนซุปปิโล่โอ้ยเพื่อนนะเนี่ย
เราเห็นเห็ดมันปูนะ
เอาแกก็บอกฉันหาซุปปิโล่เนาะ
เออบ้าเราบอกเห็นเห็ดดอกใหญ่ แต่จริงๆนะเทียบหน้าเนื้อ หน้าอ้อยกับหน้าเห็ดไหนใหญ่กว่ากันเออคือ
เดี๋ยวจะเห็ดจะไปหน้าใหญ่เหมือนเราได้ยังไง
<laughs> ใหญ่จริงๆนะอ้อยขาลูกขามันเลย
ขาใหญ่มาก
<laughs>
ใหญ่จนน่ากลัว
เจอของดำ
เจอของดำอันนั้นก็ยังไม่ทำเลย <laughs> ตะกร้าอะไรของดำ อบไม่ทันไง เห็ดมันเยอะ
มันมีหลายชนิดปีนี้
อืม
ปีที่แล้วก็ไม่ค่อยได้เนาะ ดอกสวยมากเลยอ่ะ
หยุมไว้กัน
ของดำ
โอ้ยดอกมันสวย
เต็มตาเต็มตา
มันเกลี้ยงกว่ากูวะ
<laughs>
ทำไมมันจะขยะวะแต่กูได้เยอะไม่เป็นไรกูภูมิใจ
เต็มตาเลยจ้าได้หลายอย่าง เดี๋ยวไปอีกป่าหนึ่งนะจ้า บ๊ายบาย